ทาสฟังทางนี้น้องหมา 6 สายพันธุ์จะเอามาเลี้ยงคิดก่อนสักนิด สัตวแพทย์หญิงวรางคณา สังข์พิชัย เจ้าของเพจเลี้ยงหมาตามหมอ โพสต์ให้ความรู้สายพันธุ์น้องหมา 6 พันธุ์ที่เห่าเก่ง คนที่จะรับมาเลี้ยงต้องเตรียมการรับมือให้ดี ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับทั้งคนในบ้านและเพื่อนบ้าน เพราะนี่คือ 6 สายพันธุ์ที่มีปัญหาเรื่องเห่า ก็เพราะนิสัยเขาเป็นหมาเห่าเก่งนั่นเอง จะมีสายพันธุ์ไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ พันธุ์แรกชิวาว่า ปอมเมอเรเนียน ยอร์คเชียร์ พุดเดิ้ล มินิเอเจอร์ และไซบีเรียนฮัสกี้ อันนี้เน้นหอนไม่เน้นเห่า อย่างไซบีเรียนนี่ก็หอนยาวๆไปเลย ถ้าจะเอามาเลี้ยงก็ต้องเตรียมรับมือก่อนให้พร้อมนะคะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าปัญหาเห่าหอนรบกวนเจ้าของให้ปวดหัว หรือทะเลาะกับข้างบ้าน คุณหมอเจอมาบ่อยมาก หลายคนมาปรึกษา บอกขอยาซึม ขอยาให้ง่วงให้น้องหลับได้ไหม ยาน่ะมี แต่หมอไม่แนะนำจ่ายให้ เพราะมันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ การให้ยาระยะยาวมีผลกับสมอง ระบบประสาท ยิ่งในหมาแก่ที่เห่าหอนบ่อยๆ จากปัญหาอัลไซเมอร์สมองเสื่อม มันมีวิธีรักษา ต้องพาน้องมาหาหมอนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจเลี้ยงหมาตามหมอ